สวัสดีครับผม เซียงน้อยครับผม วันนี้พามาลงหน้างานแต่เช้าครับ เที่ยวแรกของวันครับ วันนี้วิ่งกันอยู่สี่คันครับผม ครับ เอากินก่อนพ่อ กินก่อน ได้หยังกิน กินข้าวครับผม เช้า กินกาแฟเหรอแม่ วันนี้ก็มีหินนิดนึงครับ อันนี้ขยายสระออก ซูมิโตโม SS 210 ตักใส่อุ้มใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ ก้อนหินก้อนนี้ไหม ดำลงห้าวขางไอ้นนท์หลุดอีกเนี่ย <laughs> เล่นขี้ตมอีกแล้วนี่มื้อนี้ อู้ ก้อนหิน เอาลง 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 ก้อนใหญ่โพด เอาลง เอาลง บ่เอา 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 โอ้ย ออกแท้ห้าวขางก้อนนี้ ลงหน้างานกันเช้าๆ ครับวันนี้ ไปไป อึ๊บ ครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ